สวัสดีจ้า มาเลยจ้านี่ก็ได้เวลาออก ไปดูเบ็ดแล้วเด้อจ้ะนี่ มาลุ้นมาเป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็พานทั้งสามคนนะจ๊ะว่า จะเป็นยังไงนะจ๊ะนี่ พานแมนพานนุยพานตุนนะจ๊ะนี่ แล้วก็พานโยอีกคนหนึ่งนะจ๊ะ ไปจ้ะไปลุ้นกันนะจ๊ะจะตามพานไปดูเลยนะจ๊ะพานก็เดินนำทางไปนะจ๊ะ จ้ะ พานจะไปดูนะจ๊ะ เป็นยังไงเนาะ โอ้เสียงปลาตอดอยู่ด้วย อ้าว นี่เสียเหยื่อเป็นหนึ่งคันแล้วเด้อจ๊ะ เสียงปลาบ่อนอยู่ดิ เหยื่อมันก็ต้องใส่เหยื่อนะจ๊ะ แต่เราก็จะเดินดูประมาณสองรอบนะจ๊ะมัน ไปเรื่อยๆจ้ะ นี่เป็นการเดินดูด้วยจ้ะ อันนี้ก็ลอยปลามาตอดอยู่ด้วยจ้ะ ไปต่อจ้ะ นี่ลอยปลามาตอดไปพันกอเข่าได้เลยจ้ะคัน แต่ว่าปลาไม่อยู่นะจ๊ะ โอ้โหเดินมาไกลคันนี้ก็ลอยกินไปด้วยจ้ะแต่ว่าปลาไม่ติด มีรอยปลามากินอยู่จ้ะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นปลาเป็นปูหรือเป็นหอยเชอรี่ด้วยจ้ะ ก็เดินมาจน ไก่จะสุดเลยเด้อจ้ะ <laughs> มีแต่รอย โดนกินไปนะจ๊ะแต่แบบ ปลาไม่ติดนะจ๊ะ ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวเดินดูรอบนี้แล้วก็ รอมาลุ้นอีกรอบหนึ่ง ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะจ๊ะ แบบโยกับถือโอกาสพามาชมบรรยากาศท้องทุ่งนาเราจะฟังเสียงกบเสียงเขียดไปก่อนนะจ๊ะ พาตุนเดิน ไปนะจ๊ะ แต่วันนี้เงียบเลยจ้ะ แต่ตอนผ่านแมนมา นี่ก็บอกว่า ปลา วันนั้นผ่านแมนมาหาได้หลายที่จะปลาดุก แต่ว่าได้ปลาดุกไปเจ็ดตัวนะจ๊ะ ก็เลยชวนพี่โยกับ ผ่านตุ่นผ่านหนุ่ยมาหานะจ๊ะ แต่วันนี้เงียบเลยจ้ะ ไปจ้ะ ไปจ้ะนี่ก็สุดเรียบร้อย <laughs> ผลสรุปแล้วก็ ยังไม่ได้ยักตัวเลยจ้ะโอ้ปลาเลยเพ็บๆเลยจ้ะสงสัยฝนจะตกอีกเลยจ้ะ สรุปแล้วรอบแรก ผ่านจ้ะ <laughs> ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวมารอลุ้นรอบสองกันนะจ๊ะ โยก็ไม่ได้ซีเรียสจ้ะความที่ว่าชอบนะได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะขอให้ได้มาปักมาแขวนไปจ้ะ ความชอบของพี่โยนะจ๊ะนี่ ขอให้ได้มา บรรยากาศแบบนี้ก็สนุกดีจ้ะ แต่ว่าก็ดีว่าอยู่ใกล้บ้านนะจ๊ะไม่ไกลบ้านเท่าไหร่ ถ้าอยู่ใกล้ไอ้ใกล้บ้านต้องห่อข้าวห่ออะไรมากินเลยเลยจ้ะ หมายถึงว่าไกลบ้านน้องแมนอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ บ้านน้องแมนก็อยู่ไกลๆตรงนู้นนะจ๊ะ วันไฟนั่นจ้ะ จ้าเดี๋ยวมารอลุ้นรอบสองกันต่อนะจ๊ะจ้ะ จ้ะหลังจากที่ว่าเมื่อคืนนี้มาแขวนเบ็ดแล้วก็ ดูเรียบร้อยรอบแรกที่ว่า พาไปดูนั่น ไม่มีนะจ๊ะก็เลยพากันกลับบ้านแล้วก็จะมาดูตอนเช้านะจ๊ะ วันนี้ก็จะมา ฝนมันตกด้วยนะจ๊ะเมื่อคืนนี้ก็เลยพากันกลับตอนนี้ก็จะมาเก็บเบ็ดแล้วจ้ะ
โอ้ยบอสตอบมันเฮียแล้ว
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะจ๊ะว่า จะจะมีติดเบ็ดไหมนะจ๊ะนี่ ไปจ้ะเดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะ นะจ๊ะก็เหมือนเดิมจะผ่านตุนเดินนำทางไปนะจ๊ะ
ปลาไหลผมมีตีนี้เลย
มาหาเก็บเบ็ด โอ้ <laughs> เหยื่อหายด้วยจ้ะ แต่ว่าน้องแมนมาเก็บแล้วมาเช้านี่มาแต่เช้าฉันว่าได้อยู่จ้ะ แต่ โยนี่มาทีหลังนะจ๊ะ เขาก็มาพ่นเขาแต่เช้าเลยนะจ๊ะ ใน พ่นปุ๋ยจ้ะ ตามดูตามลุ้นกันไปนะจ๊ะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะเพราะว่าถือว่ามันก็มี วันมาวันไม่มานะจ๊ะ โอ้อันนี้ก็ลอย นี่จ้ะลอยหลากไปเกาะกอดูจ้ะนี่ โอ้ จะถ้าพี่โยมาคนเดียวก็จะ นั่นนะจ๊ะ ลำบากหน่อย ต้องมา มันมาอะไรนะจ๊ะพี่โย นั่นอะไรนะจ๊ะ ค่อยมาเกาะนะจ๊ะตามพานไปดู <laughs> เหมือนจะเงียบจ่อยเลยจ้ะนู่น <laughs> เงียบจ่อยเลยจ้ะแต่ว่าเหยื่อหายด้วยจ้ะนี่ โอ้ วันนี้ไม่ใช่วันของเรานะจ๊ะ
แล้วจะมีอีกเมนูหนู
แต่ว่าเดี๋ยวมีโปรแกรม อีกด้วยจ้ะนี่ ที่ว่าแคนเบสเสร็จแล้ว ไม่ได้นี่ก็เดี๋ยวต้อง เสียงพานจะพาไปหาอย่างอื่นต่อนะจ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่า จะพาไปหาอะไรนะจ๊ะ มันก็เป็นวันหยุดพี่โยก็ถือโอกาสมา เที่ยวเล่นพามาชมบรรยากาศท้องทุ่งนานะจ๊ะ บรรยากาศดี ว่างๆพี่โยอยากลองเข้าไปหา เห็ด ดูมันจะงอกหรือยัง รอยหลากเข้าไป มันจะมีรอยปลากินอยู่แต่ไม่ติดนะจ๊ะนี่ รอยหลากไปพันกอเขาแล้วกัน อันนี้ก็น่าจะ ดูทรงแล้วก็น่าจะเงียบๆนะจ๊ะ แต่เมื่อคืนนี่ก็ได้ปลาหมอไปตัวหนึ่งนะจ๊ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ถ่ายอะไรจ้ะเพราะเป็นต่อปลาหมอก็ตัวใหญ่จ้ะ เสียงพานแม่นั่นก็ได้เป็นปลาไหลไปได้นะจ๊ะ จะมาเก็บมาเช้า <laughs> นู่น
อ้าว
โอ
ยบยบวะ
้
ตายอยู่บ่
บ่าวนุยเจอแล้วจ้ะนะ
บ้านหนึ่งบ่คันเด็ก
โอ้จ้ะ
มันน่าจะเป็นมือมันเหรอเนาะ
พานนุยมาเลยได้จ้ะนี่
นั่น
โอ้คันเบ็ดดินเลยจ้ะ
ปลาไม่เดี๋ยวนี้พันข้อเขามันอยู่ขาดมันไหลหลีมัน
โอ้
คอเขานี่พังโอ้ยอย่าหลุดเด้อ
มาลุ้นกันนะจ๊ะโอ้
โอ้ปลาหมอปลาหมอ
โอ้ โอ้ปลาเป็นปลาหมอนะจ๊ะ
ปลาหมอกับตัวใหญ่ดีแม่งก็
นี่แหละจ้ะเมื่อคืนนี่ก็ได้ปลาหมอตัวประมาณรุ่นนี้นะจ๊ะเมื่อคืนนี้ตัวใหญ่ดีจ้ะนี่
บ่เป็นไข้เป็นหนาวหรอกครับมีปลาหมอ
<laughs> โอ้นี่จ้ะมัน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 ด้วยจ้ะนี่
ปลาหมอ
เมื่อคืนนี่ก็ได้ตัวประมาณนี้เลยเนาะไปจ้ะ
ฝนตกโอ้ปลา
หาต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะได้ผ่านหน่วยไปทางนู้นนะจ๊ะโอ้อันนี้ก็มีรอยปลากินอยู่ด้วยจ้ะแต่ว่ามันเอาไปพันกอยานะจ๊ะแล้วก็ลุดไปเลยมีปลาอยู่นะจ๊ะนี่จ้ะรอยเอาไปพันกอยาด้วยจ้ะถ้าเราดูตอนกลางคืนอาจจะเจอนะจ๊ะถ้าฝนจะตกดาก็เลยพากันกลับนะจ๊ะก็เลยน่าจะช่วงพอเช้าพอมีแสงสว่างก็เลยแบบว่าดิ่นแรงๆก็ลุดนะจ๊ะโอ้
อะไร
ดีนะยังหัวมันถือกอยู่
<laughs> ยังรู้ว่ามีปลาให้โดนเบ็ดนะจ๊ะตอนแรกคิดว่าจะจะไม่มีอะไรนะจ๊ะเงียบๆจ้ะเดี๋ยวลุ้นกันต่อไปนะจ๊ะโอ้ดิ่นจนเบ็ดขาดไปเลยนะจ๊ะนี่
จังวะ
ตัวเบ็ดติดไปก็ปลาเลยจ้ะโอ้แสดงว่าดิ้นตัวใหญ่คันนะจ๊ะดิ้นแรงหรือว่าอาจจะเป็นปลาไหลนะจ๊ะโอ้เดี๋ยวไปต่อกันเรื่อยๆนะจ๊ะโอ้มาลุ้นกันอีกเด้อจ้ะนี่อันนี้ก็พันอีกแล้วจ้ะ <laughs> ใช่เอาไปพันกอยาหมดนี่
บ่อยู่อีกแล้ว
โอ้ มันลกเลยเลยนะจะไม่ได้แบบว่า ไม่ได้กวดยาออก
กลัวเราก็ได้มันตกใจหรือเปล่า
<laughs> โอ้ เอาไปพันกอยาอีกจ้ะ มีป่าแต่ว่าไม่ติดเลยจ้ะ แสดงว่ามันนั่นตอนกลางคืนแล้วก็มันนั่นแหละจ้ะอย่างที่บอก กินตอนคืนตอนแบบตอนพี่โยกลับกันแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ พานตุน เอาเบ็ดออกจากกอยาก่อนนะจ๊ะ มาจ้ะนี่พี่โยเดินมาก่อนมาดูก่อน แต่ตัว คันนี้มีติดอยู่ด้วยจ้ะแต่ว่าก็เอาไปพันกอเขาเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ปลาอะไร
มันจะเป็นปลาช่อนนะจ๊ะ
ช่อน
ปลาช่อนปลาช่อน เออ พันกอยากอเขาได้ด้วยจ้ะ
ปลายา
<laughs> เดี๋ยวพี่โยเตรียมถุงเขียวรอเลยจ้ะปลดในถุงเขียวนี่เลย หนึ่ง มีอยู่ด้วยจ้ะแต่ว่า บางทีเบ็ดมันไม่เกาะอยู่นะเนาะจ้ะ
แสดงว่าเที่ยวพวกที่หลุดๆมานี่แต่หนีเลย
เป็นปลาช่อนรุ่นนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวเอาไปพันกอยากอเขา จ้าโอ้ <laughs> มาอยู่ด้วยจ้ะ จ้ะ เดี๋ยวไปต่อนะจ๊ะ โอ้แล้วก็เป็นเขาที่พี่โยไปหาเห็ดเลยจ้ะนู่นมองไปไกลๆเลยจ้ะ โอ้ ร้อยพันนี่เลยจ้ะแต่ว่าไม่ติดเลยจ้ะ ไปจ้ะนี่ก็เก็บเสร็จสับหมดเรียบร้อยแล้วจ้ะ ผลงาน ของพี่โยปลาช่อน หนึ่งตัวนะจ๊ะแล้วก็ของ พานนุยปลาหมอหนึ่งตัวก็มาคืนนี้ปลาหมอหนึ่งตัว <laughs> รวมไปเสร็จ มาแขนไปแต่สามตัวจ้ะของ บ่าวแม่น่ะเหมือนได้หลายอยู่จ้ะเหมือน สามสี่ตัวเหมือนกันนะจ๊ะไม่แบบได้หลายแต่ก็ ประมาณสามสี่ตัวมันจ้ะ นะจ๊ะนี่ก็หา เก็บเบ็ดเสร็จสับเรียบร้อยนะจ๊ะก็เตรียมตัวกลับ ผลงานวันนี้ก็ประมาณนี้เลยจ้ะ ปลาหมอสองตัวนะจ๊ะ ปลาช่อนหนึ่ง จ้ะ พี่โยก็ ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยจ้ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ พี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนด้วยจ้าสวัสดีจ้า